สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ตีก็พาทุกคนเลาะอยู่เขตชนบทนะคะ บรรยากาศคือ ฝนใกล้ตกแล้วยังเป็นบรรยากาศยามเย็นก็คือแบบฝนตกเป็นบางจุดบางพื้นที่บางพื้นที่น้ำก็ท่วมนะคะ ทุกคนอยู่ประเทศไทยน้ำก็ท่วมเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าท่วมแค่ลาวนะคะ แต่ก็มีบางจุดก็ท่วมบางจุดก็ไม่ท่วมอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนบางจุดก็ท่วมลิบปลายเข้าเลยนะคะ ทุกคนบางจุดก็ท่วมอย่างชัยภูมิก็ท่วมไร่อ้อยเนาะแต่ว่าท่วมอ้อยนี่ท่วมไม่ได้เพราะอ้อยสูงแล้วนะคะ ทุกคนก็ท่วมได้แต่ประมาณสัก กลางหัวเข่าหรือว่าเลยหัวเข่าอย่างนี้ก็อ้อยก็ขึ้นสูงแล้วก็คงไม่ท่วมอ้อยหรอกนะคะนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ตีก็พาทุกคนชมบรรยากาศบนถนนเขตชนบทถนนนี้จะตัดผ่านทั้งทุ่งไร่ทุ่งนาและก็ตัดผ่านทั้ง หมู่บ้านชนบทอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็ตีเองก็มาจากอำเภอคูเวียงมุ่งหน้าสู่ จังหวัดชัยภูมิออกสู่อำเภอเรียกว่าอำเภอภูเขียวนะคะ อาจจะผ่าน อำเภอบ้านแท่นด้วยนะคะ ผ่านอำเภอบ้านแท่นแล้วก็เข้าไปสู่ภูเขียวนะคะ ก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วล่ะค่ะทุกคนจะเนื่องจากไปทำธุระปะปังอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะขากลับก็รีวิวถนนหนทางเขตชนบทให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันให้เห็นถึงความเจริญ ความสวยความงามว่าเมืองไทยอยู่เขตบ้านนอกก็เจริญแล้วนะคะ ถนนหนทางตัดผ่านด้วยลาดยางแล้วก็คอนกรีตนะคะ ทางไปไร่ไปนาก็มีแต่คอนกรีตทางนั้น ถามว่าลูกรังมีไหมก็มีนะคะ ทุกคนแต่จำนวนน้อยมากนะคะ ซึ่งถนนหนทางหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานอยู่ที่เมืองไทยทางไปไร่ไปนาทางตัดผ่านหมู่บ้านทางเชื่อมต่อตำบลเชื่อมต่ออำเภอหรือว่าเชื่อมต่อจังหวัดต่อจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวนี้เพื่อนพัฒนาไปหมดแล้วไม่2เลนก็เป็น4เลนนี่ก็6เลนนะคะ และ เสาไฟส่องสว่างตามหมู่บ้านชนบทก็เพิ่นก็ติดไฟส่องสว่างแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเท่าที่ตีได้เลาะนะคะเลาะ <laughs> เลาะอย่างเดียวนะคะเลาะตามเขตชนบทอย่างนี้ตีก็เห็นนะคะ เพิ่นติดไฟส่องสว่างแทบ ทุกบ้านแหละไม่ต้องแทบทุกบ้านนะทุกบ้านนะคะ ทุกหมู่บ้านนะก็แล้วกัน นั่นแหละค่ะ ก็คือหนึ่งเราเวลาเราเดินทางเนี่ยตอนกลางคืนเนาะทุกคนก็สร้างความสะดวกสบายไม่มืดนะคะ ถึงไฟตารถจะไม่แจ้งแต่ก็ไฟส่องทางนะคะ ก็แจ้งเหมือนกันนะคะ ดูถนนค่ะ ถนนสวยมากนะคะ ถนนจุดนี้เป็นถนนตัดผ่านทั้งทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็ทะลุออกไปจนถึงอำเภอภูเขียวนะคะ ทุกคนเนาะบรรยากาศนี้แหละค่ะ หน้าฝนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็อย่างนี้แหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านอย่างที่เห็นนะคะ ถนนสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยขยงขยะไม่ต้องถามหานะคะ แทบจะไม่มีให้เห็นตามริมถนนนะคะทุกคนนอกจากว่าอาจจะเป็นแบบปลิวลงรถอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละค่ะนี่คือถนน ตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่เขตอันนี้น่าจะยังอยู่เขตคูเวียงอยู่หรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะเพราะว่าจุดเชื่อมต่อตีแยกไม่ออกว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะแต่ว่าเสาไฟดูนะคะเสาไฟยาวตามริมถนนไปเลยนะคะ นะคะวันนี้ตีเองก็จะมาพูดถึงมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะตีก็งงเหมือนกันนะรีวิวถนนหาทางไปไร่ไปนาอยู่ไทยนะคะทุกคนรีวิวถนนทางไปไร่ไปนาอยู่ไทยกลับกลายเป็นคนขายชาติอยู่ฝั่งลาวนะคะอันนี้คือบางคนที่คอมเมนต์มาว่าให้ตีเนาะอันนี้คือบางคนนะคะตีก็งงนะอ้าวรีวิวถนนไทย รีวิวถนนไปนาก็กลายเป็นคนขายชาติเฉยเลยแถมคอมเมนต์มาบอกว่าอันนี้อาจจะหยาบคายนิดนึงนะคะทุกคน อีขี้ข้าคนไทยนะคะชื่นชมแต่เมืองไทย บ้านตัวเองกลับมาด้อยค่าตีบอกได้เลยตียังไม่ได้ด้อยค่าบ้านตัวเองเลยนะคะตียังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับลาวเลยนะคะยอมใจคนพวกนี้จริงๆนะคะสมองคิดด้วยคิดได้แต่เรื่องเดียวว่างกันนักหรือไงนะคะอันนี้คือคนเรานะคะคนเราบางคนนะคะอันนี้ตีคือบอกได้เลยว่าตีรีวิวถนนเมืองไทยคือตีอยากให้เห็นถึงความเจริญอยากให้เห็นถึงความสะดวกสบายตีมาอยู่เมืองไทย ตีอาศัยประเทศไทยอยู่และตีก็ บอกตามตรงว่าคือหาอยู่หากินอยู่ประเทศไทยเลยเอาก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามีครอบครัวอะไรอยู่ประเทศไทยนะคะ ตีรีวิวถนนไทยตีผิดตรงไหนอะเพราะว่าตีใช้ชีวิตหรือว่าอาศัยอยู่ประเทศไทยถ้าตีไม่รีวิวถนนไทยจะให้ตีไปรีวิวถนนที่ไหนตีไม่ได้กลับลาวนะคะตีไม่ได้กลับไปลาวตีไม่ได้ไปเวียดนามตีไม่ได้ไปญี่ปุ่นตีไม่ได้ไปเกาหลีคือตีใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยถ้าตีไม่รีวิวถนนเมืองไทยและที่สำคัญตีอาศัยอยู่ชนบทตีก็รีวิวถนนชนบทพื้นฐานของเราอยู่ที่ไหนเราก็รีวิวอยู่ที่นั่นนะคะถ้าหากว่าทำอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยเพราะว่าตีเองไม่ได้จะสื่อถึงอะไรคืออยากให้เห็นถึงความเจริญประเทศไทยนะคะขนาดถนนชนบทขนาดถนนบ้านนอกบางคนอาจจะมองในมุมนึงนะคะเป็นการเปรียบเทียบตียังไม่ได้เปรียบเทียบเลยนะคะเพราะว่าการเปรียบเทียบ ตีเองยอมใจเลยว่าเขาคิดเองทำเองแล้วก็จินตนาการไปเองตีรีวิวถนนเมืองไทยตีก็พูดแต่ถึงบรรยากาศเขตชนบทอยู่ที่ประเทศไทยตีไม่ได้พูดถึงประเทศลาวหรือว่า คนลาวเลยนะคะตีรีวิวพูดอะไรเรื่อยเปื่อยของตีไปแหละตามสิ่งที่ตีเห็นเนาะนั่นแหละค่ะที่ตีเห็นความเป็นจริงอยู่ที่เมืองไทยคือถนนเมืองไทยจุดนี้ก็ตัดผ่านหมู่บ้านตีก็บอกว่าตัดผ่านหมู่บ้านจุดไหนที่ตัดผ่านทุ่งนาจุดไหนที่ตัดผ่าน ลำห้วยลำคลองตีก็บอกไปนะคะเพราะว่า ตีก็พูดไปตามสิ่งที่ตีเห็นตีคือตีเอาความจริงมาพูดมากกว่าสิ่งที่ตีบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าพูดว่าตีเองอะ ไปรีวิวแต่ในเมืองอะไรจุดดีๆอะไรอย่างเงี้ย จุดดีๆจุดที่เขาเจริญจุดที่ไม่เจริญทำไมไม่ไปรีวิวอ่ะก็ตีเลาะไปตีก็ไม่ได้บ่งบอกว่าตีจะ จงใจไป ถ่ายถนนจุดนั้นนะคือตีขับรถผ่านมานะคะตีขับรถผ่านมาตีก็เลยรีวิวให้เห็นถึงความเจริญหรือว่าถนนหนทางอยู่ที่ประเทศไทยซอกไหนมุมไหน ตามแต่ละหมู่บ้านนะคะเพื่อนจะมีถนนทั้งลาดยางและก็คอนกรีตให้เห็นอันนี้มันเป็นเรื่องจริงคือความเป็นจริงที่ตีนำมาเสนอให้ทุกคนได้ดูได้ชมและทุกคนช่วยตัดสินใจหน่อยนะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกตีใต้คลิปได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่แหละค่ะนี่คือถนนบ้านนอกหรือว่าชนบทอยู่ที่เมืองไทยนะคะการเปรียบเทียบถ้าตีเอามาเปรียบเทียบบอกได้เลยนะหน้าหงายเลยแหละคันตีเอามานะอันนี้คือตีไม่อยากเอามาเปรียบเทียบไม่อยากจะมาด้อยค่าใครนะคะแต่ขนาดตีรีวิวแต่ถนนเมืองไทยเขายังว่าตีมาด้อยค่าประเทศตัวเองด้อยค่าบ้านเกิดตัวเอง ตียังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับบ้านเกิดของตีทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบไหนแล้วก็เรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะเพราะการพัฒนาของแต่ละจุดแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศและการปกครองการดูแล นะคะมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วเราจะเอามาเปรียบเทียบทำไมนะคะหรืออยากให้เปรียบเทียบจริงๆแล้ว คำว่าเข้าใจว่าความเป็นจริงกับจินตนาการมันแตกต่างกันนะ บอกได้เลยสิ่งที่หยิบยกหรือว่าถ่ายภาพให้เห็นนี่คือความเป็นจริงคือเรื่องจริงคือขับรถมาจริงๆมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆถนนเส้นนี้ก็บอกได้เลยไม่เชื่อก็มาดูนะคะเป็นถนนที่เชื่อมจาก อำเภอคูเวียงจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าสู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิโดยผ่านอำเภอบ้านแท่นและผ่านหมู่บ้านเท่าที่ตีจำได้ก็จะมีบ้านสามสวนนะบ้านสามสวนน่าจะขึ้นกับอำเภอบ้านแท่นหรือเปล่านะคะนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะอันนี้คือเรื่องจริงที่เอามาให้เห็นว่าประเทศไทยเมืองไทยเพิ่งเจริญไปถึงไหนแล้ว การที่เราจะนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเปรียบเทียบตีบอกได้เลยว่าตีเองไม่อยากเอามาเปรียบเทียบคือการเปรียบเทียบ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะ แบบบางคนอาจจะยอมรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละค่ะตีเองก็เลยไม่พูดถึงว่า เรื่องราวมันเป็นอย่างไรเพราะการพัฒนาอยู่ลาวเพื่อนก็พัฒนาไปในมุมของเพื่อนอยู่ทางไทยเพื่อนก็พัฒนาไปทางมุมของเพื่อนนะคะแต่ละคนจะมีนโยบายที่แตกต่างและถนนเมืองไทยนะคะเพื่อนพัฒนาไม่เคยหยุดนะคะเพื่อนพัฒนาไม่หยุดเห็นถนนสวยๆงามๆนี่ตรงไหนมีบ่อนจุดบ่อนแตกบ่อนพัง เพื่อนก็มาซ่อมมาแซงหรือรื้อใหม่นะรื้อใหม่ รื้อออกหมดเลยนะถนนนะรื้อใหม่แล้วก็ทำใหม่อย่างเงี้ยเพิ่นพัฒนาอยู่เรื่อยๆเพิ่นพัฒนาไม่เคยหยุดพัฒนาตลอดนะคะถนนจุดไหนบางครั้งเห็นเป็น2เลนมาปีหน้าปีในนะคะ 2-3 ปีนานๆทีมาครั้งหนึ่งนี่เปลี่ยนเป็น4เลนแล้วก็มีอย่างเงี้ยถนนจากคอนกรีตนะคะผ่านมาไม่กี่ปีหรือว่าไม่กี่เดือนก็กลายเป็นถนนลาดยางถนนเปลี่ยนเส้นเพิ่นเรียกว่าถนนเปลี่ยนโฉมใหม่อย่างเงี้ยบางคนอาจจะไม่ทันได้กลับบ้านกลับช่องอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีกลับครั้งหนึ่งบางคนอ่ะขับรถเลยบ้านก็ยังมีนะเพราะว่าถนนมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมีการพัฒนาไม่เคยหยุดจริงๆถนนเมืองไทยหรือว่าอยู่ที่เมืองไทยโดยเฉพาะเขตต่างจังหวัดเขตหมู่บ้านชุมชนชนบทอย่างเงี้ยอย่างอยู่บ้านตีเนาะบ้านแฟนตีนี่แหละค่ะบ้านที่ตีอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มทำถนน จากคอนกรีตเดี๋ยวนี้เพิ่นปรับปรุงมาเป็นถนนลาดยางรอบหมู่บ้านแล้วอย่างเงี้ยเนาะไว้มีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยตีจะไปรีวิวให้ดู ก่อนที่จะไปรีวิวได้ก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนนะคะเพราะว่าเพิ่นยังทำถนนหรือรอทำถนนเสร็จแล้วตีจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าถนนอยู่เขตหมู่บ้านชนบทที่ตีอยู่นะคะเพิ่นพัฒนาอีกแล้วนะคะใครไม่ได้กลับบ้านกลับบ้านแล้วอย่าหลงทางนะคะนั่นแหละค่ะโอเคนะคะทุกคนคลิปนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนที่สวยๆงามๆนะเพิ่นจะมีป้ายบอกนะว่าเป็นถนนชนบทตัดผ่านหมู่บ้านตัดผ่านทุ่งนา